ทุกท่านนะคะมาถึงแล้วนะคะรบกวนวัดอุณหภูมินะคะ หลังจากนั้นรบกวนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ
จากที่การเรียนออนไลน์นะคะ ได้สอนลูกบ้างไม่ได้สอนลูกบ้าง เพราะว่าต้องต้องตัดยางบ้างนะคะ แล้วก็ ปัญหาก็คือทะเลาะกับลูกอะค่ะ <laughs> ทะเลาะกันทุกวันเลย แล้วก็ขอบคุณนะคะ จากเงินจากรัฐบาลนะคะสองพันได้ให้ช่วยเหลือมานะคะ ได้เอาไปจุนเจือครอบครัวค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เรียนออนไลน์ก็มีผลกระทบ ผู้ปกครองบางครั้งก็ว่าง บางครั้งก็ไม่ว่าง แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมี คุณ
เมื่อแคปข้อมูลเสร็จแล้วให้คุณครูตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะ
ท่านคณะ รัฐมนตรีตรีนุชเป็นอย่างมากที่มีการช่วยเหลือให้เด็กนักเรียน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยรัตน์เร่งทรัพย์เป็นผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านโหล๊ะเร็ดค่ะ จากสถานการณ์โควิดนะคะ เกี่ยวกับการปลูกผักเกษตรอะไรอย่างเนี้ยค่ะ มันไม่รู้จะขายที่ไหนอะค่ะ แม่ค้าก็ไม่รับซื้อ มันทำให้เกิดปัญหา ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันมันรายได้น้อยมากกว่ารายจ่ายอะค่ะ ณ ตอนนี้อะค่ะ วันนี้มารับเงินเยียวยาของนักเรียนคนละสองพันจะได้นำเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ ดิฉันมีลูกทั้งหมดสามคนทำให้ลำบากมากค่ะในการสอนในแต่ละวัน เพราะอุปกรณ์ของเรามีไม่ไม่เพียงพอทั้งหมดนะคะ และก็ไม่มีเวลาในการสอนเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าต้องมีเวลาไปทำมาหากินในส่วนของรายได้ให้มีมาแต่ละวันเพื่อใช้จ่ายในแต่ละวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีผลกระทบทางโรคโควิดนี่ก็คือ ไปใกล้ของก็ใกล้ไม่ได้งานรับจ้างก็เขาไม่ไม่จ้างซึ่งเมื่อเรียนออนไลน์ลูกหลานก็มีความจำเป็นโปรยฉะนั้นมีหลานอยู่สามคนค่ะซึ่งทีนี้ก็มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวค่ะตัวรับหลังที่มันก็มุ่นมุ่นเนาะไม่ได้เพราะว่ารัฐก็ช่วยตรงนี้มาดิฉันก็ดีใจค่ะดีใจแต่ว่ารัฐก็ได้ช่วยเหลือซึ่งการเบียร์ที่ได้มานี่ก็ก็จะเอาไปจุนเจือครอบครัวแล้วก็คิดว่าจะทำอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ให้มันดีขึ้นเผื่อลูกหลานจะได้เรียนออนไลน์คือได้ทันเพื่อนค่ะก็ขอบคุณก็ขอบคุณแต่ว่ารัฐบาลได้ช่วยเหลือตรงนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อขนกวันตองอินนะคะ เป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงกรณีตองอินชั้นป ห้า ค่ะ อ่าสถานการณ์โควิดก็ทำให้ เอ่อการใช้ชีวิตประจำวันมันก็แย่ลงนะคะเพราะเราไม่มีรายได้แล้วก็ วันนี้ได้มารับ สองพันบาทจากโรงเรียนค่ะก็คุณ รัฐมนตรี ที่ให้ความช่วยเหลือ เงินสองพันนี้ก็ได้เอาไปใช้จ่ายจ่ายจ่ายในครอบครัวค่ะขอบคุณมากค่ะ